เว้าเรื่องอัน จิตวิญญาณ ผี ผีมาเว้าให้ฟัง เออเว้าแมงโลดเนาะแล้วถ้าไผสิว่าแมงจั่งใดล่ะ เรียกว่า ความตั้งจิตเจตนาเอาไว้ ในการว่าสิมาปฏิบัติธรรมหม้องหั้นหม้องนี้ แต่ว่าเขามาบ่ถึง รถชนตายก่อนจัก รถชนตายก่อน ศพของเมียนั่นเอาคืนบ้านเกิด ของผัวนั่นก็เอาคืนบ้านเกิดเขาคนอยู่คนละจังหวัดกันเด้ แต่ว่าคนที่ตั้งใจมานั่น ผู้เมียบ่ได้ตั้งใจมาบ่อยากมาผู้ผัวตั้งใจมา แต่บัดนี้ <coughs> พวกถามว่าเจ็บบ่บอก แป๊บเดียวผมบ่ฮู้เมื่อหยังเลย ผีเว้าเด้ แป๊บเดียวบ่เดี๋ยวบ่ฮู้หยังเลยก็มานี่แหละนะ คือตั้งใจมาแล้ว เพิ่นก็เลยว่า ท่านอาจารย์เอ้ย จิตเจตนาเด้อเพิ่นว่าถ้าเฮาตั้งใจไว้หม้องใดหม้องหั้น มันสิมาตกหม้องหม้องสุดท้ายที่เฮาตั้งใจไว้ ก็เลยมานั่นนะ นั่นแหละ อันนี้ผีเว้า จากว่ายายศิลป์ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยว่า ให้ทุกคนน่ะ มีเครื่องอยู่ มีหม้องอยู่ เป็นเครื่องอาศัยของจิตของเฮาเอง ของความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละคำว่าจิตก็เลยเว้ารวมๆซื่อดอก เขาบ่ไปหม้องอื่น หมายถึงว่า จิตความคิดของเขาน่ะบ่ได้ไปคิดถึงหม้องหั้นหม้องนี้เขาเล็งหม้องเดียวเล็งมาหม้องเดียวจังซี่แต่ว่าตายก่อน เออถามว่า ผมตายแล้วเด้เออ แต่คนเป็นๆมันบ่มากกลางคืนดึกๆแบบนี้ดอก ถ้าคนมันเป็นมันก็ต้องมาตามระเบียบแม่นบ่ล่ะอันนี้ผีเหี้ย เออแต่มาแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ในเมื่อตั้งจิตใจกรรมฐาน มีความหวังมีความปรารถนาอีหยังล่ะ เฮาถาม ผมก็ ทำกรรมอันนั้นอันนี้มามากมายหลายอย่างผีบ่ตัวเด้ รู้สึกเศร้าหมองกับมันบ่บ่ ผมเฮ็ดนำอาจารย์ อดีตถิ่มไปจะไปคิดถึงมันผมก็เลยบ่เศร้าผมก็เลยตั้งจิตเจตนาผมก็เลยมานี่ว่าซั่น เออมามานี่ เอามัน มันบ่ได้ยากเด้ว่าซั่น มีความห่วงอีหยังจักหน่อยหนึ่งบ่ ตอนนี้ผมบ่ได้ห่วงหยังความเจ็บปวดบ่มีอันนั้นอันนี้บ่มีเพิ่นว่า ยังห่วงสิ่งใดอยู่ ห่วง ห่วงแม่นั่นล่ะ เออแต่ว่านั่นนี่เป็นการ บ่แม่นห่วงโดยตั้งเจตนาแรกเข้าใจบ่ เจตนาแรกก็คือว่าอยากมาหาเฮา เจตนานั่นคำว่าห่วงนั่น ก็เลยว่า จำภาพพระได้บ่ จำได้ นั่นแหละกรรมฐานเฮามันถึงแล้วไปโลดนั่น แล้วเฮ็ดจั่งใดสิซอยแม่ได้นี่แหละมันว่างคนว่างอันนี้บ่ได้เพราะว่ามันมีความอาลัยนั่น บ่ว่าสิเรื่องใดก็สร้าง เออก็เลยสอนว่า อย่าไปอยาก ถ้าอยากแล้วเป็นทุกข์เบิด เอออยากแบบใดก็สร้าง เออ ตามธรรมดาแล้วธรรมชาติมันไหลไปของมัน เออคือความเกิดขึ้นเป็นความเป็น ธรรมชาติทุกของทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเบิดต้นไม้ภูเขาบุคคลสัตว์สิ่งของ ย่อมไหลเข้าไปสู่ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนย่อมไหลเข้าไปสู่ความเป็นอนิจจังอนัตตา แล้วเฮาอยาก บ่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงบ่อยากให้มันเสื่อมสลายสูญหายไป เฮาก็เลยเป็นทุกข์เพราะว่าเฮาฝืนธรรมชาติการปฏิบัติธรรมมันบ่ได้ยากเด้ อย่านำเข้า อย่าเอาออก เข้าใจบ่วะบ่เข้าใจ <laughs> เข้าใจบ่เข้าใจสินเจ้าเข้าใจบ่ อย่านำเข้ามาแล้วก็อย่าเอาออกไป แม้นความอยากในการสงบก็สร้างก็บ่ต้องอยากให้สงบ เออแล้วก็บ่ต้องอยากเอากิเลสออกดอก แค่รู้มันอยู่เป็นกลางๆว่า เออรู้ความเคลื่อนไหวของธรรมชาติสรรพสิ่งไหลลงสู่ความเป็นอนัตตา สูญสลายเบิด บ่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนบ่เป็นไปได้ดังใจเฮา เออ แม้นว่าเฮาบ่อยากเจ็บบ่อยากไข้บ่อยากป่วยมันก็เจ็บ มันก็ไข้ ป่วยและเป็นไปต่างๆนานาตามธรรมชาติของมันแม่นบ่นะ แต่จุดนี้สิฟังบ่เข้าใจ คำว่าธรรมชาติของมัน คือบ่เข้าใจคำว่าอนิจจังอนัตตาเฮาก็เลยมาถูกอยู่นั่นเอง <coughs> เลยสอนว่าเอาจังซี่ นี่ภาพพระหมายถึงภาพพระคือเฮาสี่ อยู่หน้ากุฏิเฮานั่นนะ
อืม
พระยืนอยู่นั่นน่ะ
ครับ
เออนี่พระจำเอานี่ จำบอกจำจำ แล้วก็ ท่องไปบัดนี้พุทโธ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 ไปแล้วมันก็คอยจางออกจาก จางออกจางออกของพุทโธ พุทโธเป็นชื่อของพุทธเจ้าทั้งเบิดสุพระองค์นั่นแหละ ท่องไปท่องไปท่องไปคอยเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วหายเลย
ครับ
ก็ไปดีปานนั้นตัวเนาะ
สาธุ
<laughs> ก็ไปดีปานนั้นล่ะ อันนี้เว้าเรื่อง เรื่องเก่าที่ ว่าท่านได้นำมาเว้าพอดีเพิ่นนี่มาเป็นเหตุให้เฮาเว้าก็เลยว่า เอออิหยังก็สร้างแม่นทำบาปทำกรรมไว้มากปานใดก็ตาม ถ้าเฮาบ่ไปคิดถึงมันตัวนั้นก็บ่แล่นเข้าไปหาบัดนี้อิหยังก็ตามที่ทำบุญไว้มากปานใดก็ตาม เออบริจาคเงินเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบล้านก็ตามสร้างวัดมามากก็ตาม เออ แจกหนังสือหรือว่าทำดีมามากก็ตาม ถ้าจิตใจของผู้ใดคิดถึง ความ เศร้าหมองคิดถึงอารมณ์ที่ไปกระทบกระทั่งกับบุคคลเพียงนิดเดียวแต่ว่าเขาเก็บเป็นอารมณ์ นะตายปึ๊บไปนรกเลยเด้ นี่มันเป็นหยังบุญเป็นหยังคือบ่แล่นมารองรับเพิ่นว่า บุญเป็นหยังคือบ่แล่นมารองรับ แต่เพิ่นว่าท่านอาจารย์จิตนี่ถึงเลยเด้อเพิ่นว่าจิตนี่ถึงเลยถึงเลย ก็คือเฮาเว้าเรื่องของเฮาจังซี่เฮาก็เว้าประจำเนาะ ความคิดนี่ถึงเลย เออ ก็เลยว่าทุกอยากให้ทุกคนทรงอารมณ์อันเป็นกุศลไว้ หรือคิดถึงสิ่งที่เป็นบุญไว้คิดถึงพระพุทธเจ้าพระสงฆ์องค์ที่เฮาเคารพนับถือมื้อนี้ นึกถึงพระธรรมไปสูงกว่าเด้อสิบอกให้ นึกถึงพระธรรมนี่ไปสูงกว่านึกถึง พระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ คำว่านึกถึงพระธรรม ก็คืออีหยังคือพระธรรมก็ อริยสัจสี่นั่นแหละคิดถึงทุกข์ที่เจ้าของผ่านคิดถึงเหตุทุกข์ที่เจ้าของอยาก คิดถึง ความเป็นอนิจจังความเป็นอนัตตามั่งถ้าเฮาว่างสิ่งเหล่านี้ออกได้เฮาสิเอาทุกข์มาจากไสน้อนี่นะ มันนั่นสิไปสูงกว่า มันเอิ้นว่ามีมีการว่างได้หลายหรือได้ดวงตาเห็นธรรมหรือบรรลุธรรมนั่นแหละแต่ว่าตามขั้นตามตอนก็แล้วแต่อันนั้นกำหนดบอกกันบ่ได้อันนั้น คือว่าท่านอาจารย์ ว่าคิดถึงธรรมไปสูงกว่ามันก็ถูกแล้วเพราะว่าธรรมทั้งเบิด เอออันนี้เป็นแวดล้อมเข้ามาซื่อๆดอกเป็นดึงการดึงเข้ามา ให้มีคืออยู่คือเพิ่น จิตนี่ถึงเลย บอกง่ายๆถึงเลยนึกถึงหม่องใดถึงหันปั๊บปั๊บ บัดนี้มันมากับประกอบกับพวกเฮาลองคิดถึงเฮือนเบิ่งดูถึงปั๊บเดี๋ยวนี้เข้าโลดเนาะ เออลองคิดถึงสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของเลี้ยงอยู่ถึงปั๊บถึงเลยเดี๋ยวนี้ ไปจังซั่น แล้วคิดถึงรถก็ไปปั๊บใส่รถโลดแล้วเนาะอีสิน จังซั่น คิดถึงอีเปิมดู ปั๊บโลดนั่นแหละ เห็นรถไวบ่ อันนั้นแหละความไว อันนั้นแหละสิเอิ้นรวมรวมรวมเลยก็ได้ว่าว่าแปลว่าใจมั่งแปลว่าจิตมั่งแปลว่าวิญญาณมั่งเออเว้าเพื่อให้พวกเฮาเข้าใจแล้วเว้าหลายๆศัพท์จากนั้น เออ นั่นแหละคิดถึงปั๊บไปปั๊บ จิตติดเท่าใดจิตติดที่ไหนมันบ่ ย่อมไปเกิดที่นั่นเลย เออมันก็แม่นกับผีเขาว่านี่ เฮาก็ว่าอยู่แล้วเออเฮากับผีคือกันผีดิบ <laughs> เฮาก็อาศัยอันผีดิบนี่ตัวเว้า จิตถึงที่ไหนก็ไปที่นั่นทันทีเลย เออตามลำพังแล้วอันนี้ เว้าเรื่องของของจิตติดที่ไหนไปเกิดที่นั่นแล้วเข้าใจแล้ว เว้าเรื่องจิตที่บ่ติดตรงดูเอา บ่มีแนวอาศัย บ่คิดถึงสิ่งใดเลยแหม เฮ็ดได้อยู่บ่ เนาะ <laughs> เออก็จังซั่นแล้ว บ่ต้องคิดถึงสิ่งใดเลยบ่ต้องนำเข้าบ่ต้องเอาออก ซื่อลืออยู่เบิ่งธรรมชาติมันไหลไป ธรรมชาติก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั่นแหละมันไหลไปมันก็ไหลไปของมันแต่ว่าเฮาเป็นหยังจึงสิไหลไปนำมัน เออ อันนี้มันระดับว่างแล้วเด้นี่ จักว่าล่ะ จิตที่บ่เกาะเกี่ยวหยังเลยดุจดังว่าเป็นจิตของอวกาศ อวกาศของจิตอวกาศของใจเป็นใดพวกเราจักว่า มันว่างมันบ่มีแนวเกาะอีกมันก็จบอยู่หั่นนึงเด้ล่ะ มันเลยบ่จักผู้สิอธิบายทางใดคำว่ามันว่างนี่นะ เลยมีแนวเทียมมาหลายๆอันจังซั่นแหละ ห่วงหน้าก็ติดหน้า ไปสมมุติว่าตายปั๊บก็ไปหน้าล่ะ ตัวนี้จังสิไปจัดสรรปันส่วนตามครุกรรมอันใดหนักอันใดเบาครุกรรมอันอันเป็นบุญก็ไปทางบุญอันเป็นบาปก็ไปทางบาปนั่นแหละ ถ้าเฮาเข้าใจว่าบ่ต้องนำเข้า ในการปฏิบัติธรรมคืออย่าอยาก บ่ต้องเอาออก ว่าลักษณะนั้น บ่ต้องนำเข้าบ่ต้องเอาออก เบิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวไปโดยธรรมชาติ คือลม มันก็มากระทบแล้วมันก็หายไปแม่นบ่ สิเป็นลมร้อนหรือลมหนาวก็สร้างมันตัว ก็ว่าเนื้อหนังของเฮามันรู้อยู่ว่าร้อนว่าหนาวเนาะ เออ แต่เฮาสิไปติดไปชินอีหยังกับมัน นะ เข้าใจบ่ต้องนำเข้าบ่ต้องเอาออกบ่ย้ายคำใดเดี๋ยวนี้ แหมสมองว่าท่านเสียงมันถึงกระโดนแล้วเด้มันทะลุล่ะ <laughs> คิดว่าท่านออกคือเบิ่งดู บ่ต้องปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น บ่ต้องอยากให้อีนกขุมเป็นจังใดเข้าใจบ่ เออ บ่ต้องอยากให้มันเป็นหยังอีก ถ้าเจ้าอยากให้มันเป็นคือเจ้าเป็น <laughs> จักก็ล่ะ เจ้าเป็นเด้เจ้าอยากให้มันเป็น เออ นั่นแหละจังว่าบ่ต้องนำเข้าบ่ต้องเอาออกบ่ต้องอยากให้มันเป็นไปได้ดังใจอย่าอยาก หลวงตาเพิ่นเว้ายิ้มๆเนาะอย่าอยากมันเป็นทุกข์ว่าซั่นโอ้ยมันบ่แม่นธรรมดาเด้บาดเข้ามาคือหยังนี่มันบาดหัวใจเฮามันปาดหัวใจเฮา เพิ่นเว้ายิ้มๆเว้าเล่นๆมันบ่แม่นเด้นั่นน่ะ โอ้นะคิดเบิ่งคักๆเด้ออย่าอยากมันเป็นทุกข์แล้วก็หัวคึกๆๆๆไปนั่นน่ะ มันแม่นของเพิ่นเบิดคำเว้าน้อยๆนี่มันบ่แม่นธรรมดานะมันว่างเบิดโลกล่ะ <laughs> เออ อย่าอยาก อย่าอยากให้ผู้นั้นเป็นจังซั่น ให้ผู้นี้เป็นจังซี่ให้เรื่องเล่าเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ให้งัวให้ควายให้สัตว์เลี้ยงต่างๆเป็นแบบนี้ ถ้าอยากให้มันเป็นแบบนี้ มันก็เป็นแบบทุกข์เจ้าของล่ะเห็นบ่ซั่น ในขณะใดที่เฮาอยากความคิดของเฮาไปจับกับสิ่งเหล่านั้น ปรุงแต่งกับสิ่งเหล่านั้นมีความรู้สึกกับสิ่งเหล่านั้นแม่นบ่ล่ะ รู้สึกพอใจกับบ่พอใจสุขกับสุขนั่นเอง เข้าใจว่าใช่เจียว ใกล้ใกล้สิทันแล้วบ่ <laughs> ตอนแรกก็ว่าสิทัน ตอนสองเลยว่าทันติ <laughs> หนังมันมีสี่ตอนบ่ตอนแรกคือว่าสิทันคิดตั้งไว้ ตอนสองบ่ทันบ่ตอนสามคิดไปนำเขาตอนสี่ไปเผานำเขาเลยติ นรกแล้วก็ <laughs> อย่ามันจบมองหันเลย ที่จริงมันหลายกว่านี้แต่ว่าเราบ่ค่อยเว้าซื่อๆอันอันแนวผีมาหานี่ เออคำว่าผีมาหาคือคนตาย มันมาขอส่วนบุญมันหลายโพด คนอยู่แถวนี้ออกสื่อก็ได้ <laughs> บ่เคยเห็นหน้าเขาตอนเป็นจักเทื่อแต่ว่าเห็นตอนตายผมชื่อว่าจังซั่นจังซี่ผู้ขาชื่อว่าจังซี่ ได้แต่ว่าบ่จำจากบ่จำเด้ มันหลายปานนี้สิไปจำได้จังใด มาฮอดก็มาหยุมหูหยุมดังหยุมตาเฮานี่มาขอบุญขอคือขอคือคนนี่แหม แบบ ขอคือคนแบบสิกรรมเอาเบิ่งดูมันหนาขนาดนั้นสัตว์ทั้งหลายนี่เนาะ เออบอกให้นั่งคุบเข่าให้บอกจังซี่ให้ทำใจบางๆมันสิได้เองจังซี่บ่เข้าใจ เออถ้าบ่เข้าใจเฮาก็เฮ็ดจังซี่มันก็ไปแม่งก็ต้องบ่สะอ่อนเด้ว่าเอออีแม่กูจังได๋ก็บ่ลงนรกก็แล้วกันว่ะ <laughs> อันนี้ความความคิดว่าเอาใหม่ดอก <laughs> เฮ็ดจังได๋แม่กูก็บ่ลงตัวสีต่ำก็แล้วกันนา คิดไปจังซี่ ยายเล็กเจ้าเข้าใจหยังจักอย่างบ่เดี๋ยวนี้ อยากไปกรุงเทพ เออเขาอยากให้ไปหรือเจ้าอยากไป
แต่น้อยน้อยก็เอิ้นไป
ปัญญาอ่อนสำคัญนั่นแหละกับอีน้อยๆ เนาะ เบิ่งดูหั่น เด็กน้อยเขาเล่นแต่เขาทั้งนี้เดือดร้อนเอาเอง เออ <laughs> คิดไปปรุงแต่งไปสิไปจัดการยังไปแต่งงานให้เขาติ มันหากะเกิดนึงเด้อันนั้น <laughs> โอ้ยเขาแย่งแฟนหนูเขาหักหลังหนูทั้งในศูนย์แล้วสิไป สิไปจัดการมัน มันเข้าโรงเรียนหรอบ่ซ้ำนั่นนะ <laughs> จังซั่นแหล้วทั้งนี้เดือดร้อน แต่จิตสุดท้ายเฮาตายตอนนั้น จักเจ้าสิได้เป็นสัตว์เดรัจฉานหรืออีหยังเด้จักว่า ไปยืนเขาหม้อเฝ้าเขาอยู่หั่น เห็นหยังพอเป็นตะเข่าไป ปฏิสนธิจิตวิญญาณมันเข้าไปในไข่ขี้เกียจก็ได้เด้สิบอกให้มันเป็นตะยูตะยูในมิติอันนั้น เป็นตะยูเป็นตะเฮ็ดอีหยังได้มันหลอกจากว่านั่นแหละคือความบ่รู้นั่น มันหลอก หลอกให้เจ้าอยากเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นั่นแหละ วางไว้ ตั้งใจแค่เขาตั้งใจมากรรมฐานนี่เขาไปสวรรค์ได้เสยไหม มันขนาดนั้นแหละ เขาไปสวรรค์ได้เสยเขาตั้งใจมาก มันเสือกมาบ่ถึงยังมันเป็นแมงไผ่คือกันแหละ มันตายแล้ว นี่อันเขาจะเอาไปเผาอีกจังหวัดหนึ่งผัวก็เอาเผาจังหวัดหนึ่งเออบ่ได้อยู่เฝ้านะ ที่บอกให้อันหนึ่ง เขาบ่ได้ไปอยู่เฝ้าศพอันนั้นดอกเพราะจิตเขาบ่ได้ว่องหันนี่หมายถึงผู้ผู้ตั้งใจมาทางนี้ <coughs> แล้วก็หลายๆอย่างอาจสิเอามาร่วม เวลา อันนี้เป็นเทวดาเว้า เวลาพระสวด กุศลธรรมานี่สวดอภิธรรมทั้งหลายนี่ ปึ๊บนี่ พวกผีต่างๆได้ยินได้ฟังบ่ บ่ ผู้จิตอกุศลก็ลงนรกเลยเปรตเลย อสุรกายเดรัจฉานไปเลย เนี่ย แล้วผู้ใดฟังผู้ใดได้ประโยชน์คนเป็นได้ได้ประโยชน์ คนที่นั่งฟังอยู่นั่นถ้าผู้ใดแม่นบ่เข้าใจก็สร้างถ้าตั้งใจฟังให้เกิดความม่วนซื่นอยู่ในหัวใจว่าโอ้ยมันม่วนจังซี่ซ้ำนี่ก็เป็นบุญแล้วนั่น ซ้ำนั่นดิ มันไปเคาะกระโหลงปุ๊กปุ๊กวิกปิ๊กพระมาแล้วเด้อไหว้พระรับศีลพระแม่แล้วเด้อนั่นเด้อนี่เด้อบ่มีทางมันบ่ได้อยู่หั่น มันไปตามสิ่งที่มันคิดไว้ขณะสุดท้ายใจสิขาดเด้ เป็นไปตามนั้นว่าคิดฮอดลูกที่กรุงเทพมันก็ไปกรุงเทพแล้ว แต่นั้นจังไปแยกอีกที่นึงจังไปแยก แยกว่าสิเข้าไปในไข่ขี้เกียจไข่ขี้โกหรือไข่งู แยกไปอีกที่หนึ่งไข่แมงมุม มันนี่พวกนี้อยู่ใกล้ที่สุดจักว่าเออหวาดเสียวที่สุดเด้ พวกอยู่ใกล้ๆเฮา กับแก้มันนั่นล่ะ <laughs> ยายเล็ก เขาเจ้ารังเกียจมันคือเจ้าอยู่กับมันเด้ เพราะละเจ้าไปคิดถึง หนังกับแก่เจ้าสิสั่นขนดึดๆนั่นวะ นั่นแหละคือเจ้าอยู่กับมันเจ้ากำลังเป็นมันในหัน แล้วเลิกออก <laughs> กำลังเป็นมัน อันนี้เป็นเรื่องธรรมที่ละเอียดเด้บ่แม่นเรื่องเว้าเล่นเด้นี่เป็นเรื่องธรรมที่ละเอียดบอกบ่งบอกถึงความรู้สึกเลย ว่าเฮากำลังเป็นสิ่งนั้นอยู่นี่นี่คือความรู้สึกเฮากำลังขยะแขยงมัน ตอนนั้นเฮากำลังเป็นมันนี่จิตวิญญาณเป็นจัก เป็นแล้วนี่จิตคือความคิดวิญญาณมีความรู้สึกว่าขยะแขยงบ่อยากอยู่กับมันที่ไหนได้เจ้าของกำลังเป็นมัน และรู้มันทัน หาแนวอยู่บัดนี้หาหยังหาพุทโธล่ะอยู่ เฮ็ดไปนำกันฟังธรรมะได้ฟังหลายกว่าหมู่ เนาะ <laughs> แต่ว่าหังบ่ได้ทอหมู่ บ่ได้นำเข้ามาในนี่อย่างน้อยๆก็นำพุทธธรรมสงฆ์เข้ามาในนี่ในใจนี่เออ แม่นบ่ทันได้ถึงขั้นอย่าเอาเข้าอย่าเอาออกก็สร้างก็เอาพุทโธเข้าจักว่าล่ะเอาพอ
สาธุ